สวัสดีครับผม และวันนี้เรามาอยู่กับเกมอะไรวะ เรามาอยู่กับเกมอะไรวะคนดู เฮ้ย ไม่ใช่เราอยู่กับ
อ่าขับมันนะครับผม
<laughs> อยู่เกมคันเร่งอะไรไม่รู้ แต่ไมค์กูตอนนี้แบบ
ขับ ขับมัน
โอเค โอ้โห แล้วเสียงฝนตกจัด
ชื่อเกม
เสียงบ้านกูฝนตกจัด กูจะได้ยินมึงไหมนี่ โอ้โห ไป เราไปกันเลยดีกว่า มา
ไป let's go
มาไปกันเลยดีกว่า แล้วเสียงบ้านกูตกจัดเลยไงตอนนี้ โอ้โห มาเดี๋ยวกูขับเองมา
เข้าก่อนมึงเข้า
เดี๋ยวมึงเป็นไอ้นี่ เดี๋ยวมึงคันเร่งมา ไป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 
ได้เวลาเดี๋ยวกูพุ่งลงคอ
มาเว้ย ไปเว้ย มึงคันเร่งนะ
let's go
เดี๋ยวกูขับเองมาเฮ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปดิไปดิ
ไปไป มึงขึ้นหน้าแรงๆนี้ มึงขึ้นหน้าแรงๆนี้
แต่
เดี๋ยวกูเลี้ยว เดี๋ยวกูเลี้ยวเออ
มันหยุดมันมันแรงไม่ได้มันแรงได้แค่นี้
<laughs> มาแรงแค่นี้เหรอวะน้องแม่งเอ้ย โอ้ อะไรวะแม่ง แรงแค่นี้เอง ไปไปไป
เฮ้ยใจเย็นใจ
เฮ้ยเฮ้ยคว่ำคว่ำคว่ำ ไอ้เหี้ยคว่ำ
เฮ้ยเลยคว่ำ
คว่ำโอ้ คว่ำไอ้เหี้ยเอาไงอะเอา
เอาไงอะทำไงอะ
เอาไงอะ
เอ้า
เดี๋ยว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 แล้วไงต่อ give up นี่ไง เอาเราสามารถเราสามารถ give up ได้คว่ำไหมจะคว่ำไหม
เนี่ยอ้าวตาย รืน
หัวคว่ำค่อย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 เบรกไอ้ เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
เลื่อเลย
มา เอาใหม่เอาใหม่ ตะกี้รถเสียหลักตะกี้รถเสียหลัก
มีรถดิฟแรงหน่อย
รั่วจัดเลยว่ะแม่ง
ไปทางซ้ายอะ
เฮียรั่วจัด ไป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  เราต้องไปค่อยๆเว้ยมันทางลงเรา
ซ้ายซ้าย
มันจะไปเร็วเว้ยเราต้องไปค่อยๆเว้ย เฮ้ยนี่ไปไปไป
ไปทางซ้ายทางซ้ายเด้อ
ค่อยๆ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 ชนชนถอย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 หลังถอยหลัง ถอยได้ปะ
ไอ้เนี่ย
ถอยถอยดิ
กดถอยอยู่เนี่ย
อุ้ยถอยไม่ได้เออถอยได้เฮ้ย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  ความความ
ไอ้เหี้ยรถหงายท้องไอ้สัตว์
เอาใหม่เอาใหม่ เราไม่ยอมเราไม่ยอมจังหวะนี้เราไม่ยอม เราต้อง ไป ไปเราไปเรื่อยๆเราไปเรื่อยๆเราชิวๆเราชิวๆ ไอ้เล่นมาตั้งนานผ่านผ่านด่านหนึ่งก็ยังไม่ผ่านเลยนี่โอ้โห ไปทางนี้เร็วๆๆ
มึงไปไหนไอ้เหี้ยเอา
ถอยถอยถอย
ข้างหน้ามึงอ่ะ
ถอยถอยถอยโอเคไปไป
มาติด
ค่อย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  เฮ้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งถอยเบรกก่อน
โอ้ยเอ้ยไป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 อุ้ยไปได้แล้วเว้ย เฮ้ย เว้ย มึงมาแล้วมึงต้องไอ้นี่เว้ย มึงมึงลงไปได้เลยมึงต้องไอ้นี่มึงต้องเบรกมึงลงไปได้มึงต้องเบรกค่อยๆเดินหน้า กูเอ้ยสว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 ย ค่อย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 
ยิงกระดักระเบิด
ไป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 เดินหน้าเดินหน้าเฮ้ยไอ้เหี้ยเอาตายอะไรอ่ะ
เอ้า
เอา
ยิงกระดักระเบิดไอ้สัตว์
เอา ไอ้เหี้ยกูโดนกับดักระเบิดไอ้สัตว์เอา เอาไอ้เหี้ยมันวางกับดักระเบิดใส่เรา
ไปเปลี่ยนมา
กดรีไวเอ้ยนี่ไงกูกดใช้ชีวิตเกิดใหม่ว้าว
อยาก
ไปไปเราไปต่อแล้วเอ้ยมึงอย่าไปสีแดงดิ ไม่ไปสีแดง
เอามึงเลี้ยวอ่ะ
กดใหม่กดใหม่เกิดใหม่เกิดใหม่มามามา เกิดใหม่เกิดใหม่มา ถอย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 
มึงไม่เลี้ยวอ่ะ
ไอ้เหี้ย โอ้ยถอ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 ย ถอยมาก่อนโอเค ไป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  ค่อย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  ไปไปไป ค่อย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 ไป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  สวยสวยสวยไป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 
ไป
เฮ้ยทางนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันลงมันลง
เฮ้ย
ไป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  ค่อยค่อยไปค่อยค่อยไปกูเลี้ยวให้อยู่กูเลี้ยวให้อยู่กูเลี้ยวให้อยู่ ไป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 
รอ
เฮ้ยเฮ้ยไปไปไป
เดี๋ยว
ลูกบอลลูกบอลไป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 
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
มันบอกรอสีเขียวอะไรรอสีเขียวไหนอะไม่เห็นมีเลย
ไป เดี๋ยว เนี่ยไฟแดงข้างค้างเนี่ย
อ๋อรอสีเขียวนี่ไงสีเขียวแล้วสีเขียวแล้วไป
เดี๋ยว
ไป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 
เยี่ยระเบิดเต็มเลย
ระวังกับดักระเบิดระวังกับดักระเบิด ระวังระวังกับดักระเบิดเยอะ
ไหนเนี่ย ไหนนี่เนี่ย
เนี่ยกับดักระเบิดค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปอยู่ค่อยๆไปอยู่
ไปไปซ้าย
ไปไปไป
ซ้าย
ไป
ซ้าย
เอ้ยดีดีดีสวยสวยสวย ไปไปไป ไปไปไปฮึบ
ไป
ไประวังกับดักระเบิด
กำลังระเบิด
ไป
เดี๋ยว
เลี้ยวเลี้ยวอยู่
นั่นแหละ
เฮ้ยถอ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 ย ถอยนิดนึงเออไปสวยเว้ย
ไป ไปไป สวย
ไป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 
เฮ้ย
เฮียกับดักระเบิดตรงนี้เฮียมีคนเอามาวางไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โหไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยไม่มีเกิดใหม่แล้วว่ะไอ้สัตว์โอ้ เริ่มอีกครั้งเริ่มอีกครั้งไอ้ด่านหนึ่งเราก็ผ่านยากแล้วนะ ด่านหนึ่งไม่ผ่านยากจัด
ไปเอาขับมา เอามาไหนอะ
ไม่เราเออรถฟักทองเรามีรถฟักทองอยู่ มีรถยนต์ แล้วติดตั้งรถใหม่ก่อน
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
ติดตั้งรถก่อนติดตั้งรถก่อนติดตั้งรถก่อน รถฟักทองโอ้โหหนึ่งร้อยสิบห้า
รถใหม่
Robux เอ้ยตะกี้กูได้รถอะไรมาวะ เป็นเจ้าของ
นี่กูได้รถแบทแมนมามาดิมาดินี่กูได้รถแบทแมน
ไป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  ไปไป
รถโคตรแรงอ่ะ
มามามาเดี๋ยวกูเป็นคนคันเร่งก็ได้
อุ้ยด่านหิมะว่ะไป
ไปไป ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปดิ
คันเร่งไว้ให้อยู่
เอากดไปได้
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอเคโอเค ไปไปไปคันเร่งไว้ให้อยู่คันเร่งไว้ให้อยู่
กูบังคับ ทำได้เยี่ยมาก
จอดจอดจอดไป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 
เบา
จอดจอดจอด
แอบกูกดเลี้ยว
ไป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 
ใครชนกู
ไอ้มันจะชนเรามันจะชนเดี๋ยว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 เราค่อยๆก่อน ไปไปไป
เอ้ยเอ้ย
อุ้ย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 
ได้อยู่
ถอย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 อยู่ถอยอยู่
ถอยถอยถอย
ถอยไม่ได้ป่ะ
ผมเชื่อถอยไม่ได้
ถอยไม่ได้ป่ะ เดินหน้าดิ
ตอนนั้นนะ
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
มึงอะ
ไอ้เหี้ยถอยไม่ได้โอ้ โอ้ไอ้กูเป็นคนขับเดี๋ยวกูเป็นคนขับ เดี๋ยวกูเป็นคนขับมึงคันเร่งมึงคันเร่งไว้ โอเคปะ ไป
เอาดิ
เอามา เริ่มไป
เรา
กด มาเดี๋ยวกูเป็นคนขับมามึงคันเร่งไว้เลย มา
กดค้างกูไปบ่อย
ไปไปไป let's go let's go ไปไป โอ้แล้วดูมันดิโอ้โหแม่งกองกันอยู่ตรงนี้ ไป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  เดี๋ยวเราไปอีกทางหนึ่งก็ได้
ไม่ได้ชีวิตใหม่หนึ่ง
เอ้ยเรามาทางนี้ก็ได้ดีว่ะ
ตกลงมาละ
เรามาทางนี้ดีกว่าไปไปไปสวยสวยสวยว้ายจอดจอดจอด เออ ไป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  ไปไปไป
เฮ้ย
ค่อยค่อยไปค่อยค่อยไปค่อยค่อยไป ไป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 
แรงแรงแร
ไปเว้ยไปเว้ย
งแรง
แหมไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
เลี้ยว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 
เอาไอ้เหี้ย
ไปเลย ไฟแดง
รอรอไฟแดงอยู่ตอนนี้ ไปไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้วไป
ไป
กับดักระเบิด ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไปไปไป นี่มันมีกับดักระเบิดอีก อีดเอ้ยถอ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 ย ถอยถอยถอยเออไปไปต่อเฮ้ยโอ้ยเฮีย
เอา
เฮียกูยังไม่ได้เหยียบกูยังไม่ทันได้เหยียบเลยสัตว์
กูมีชีวิตใหม่
กูยังไม่ทันได้เหยียบเลยเฮีย
กูมีชีวิตใหม่ไปไปไป
โอ้ยไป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  ไปลีลีลี
เอาติดคุยเนี่ย
เอาเฮียถอยถอยถอยได้ปะเออไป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 
ได้ได้อยู่
ไป ไปกับดักระเบิดโอ้กับดักระเบิดอีกว่ะ
เออ ก็เปิดทาง
ไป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 
เฮ้ยกูมีที่ชุบชีวิตใหม่สามอัน
เออเออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าถอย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 ได้ปะ
ไม่ต้องห่วง ถอยได้ปะเนี่ย
ถอยดิ
ทำไมถอยอยู่ ถอยไม่ได้
เฮ้ยเฮียเรียบร้อยไป
มีกูมีที่ชุบชีวิตอยู่
ไป ไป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 ระวังกับดักระเบิดระวังกับดักระเบิด
นี่ โหทางเขาชน
ไปไอ้เหี้ยยากเกินไปแล้วไอ้สัตว์ไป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 โอ้
ไป
ยสวย วู้
ด่านสองแล้วเว้ย
เอาด่านสองแล้วเหรออุ้ย
เออ
ไอ้เอาไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะผ่านด่านเดียว
ต่อ
มานึกว่าจะมีเส้นชัยอยู่ไอ้สัตว์มามาไปไปด่านสองด่านสองไป เบรกก่อนเบรกก่อน
ไงเนี่ย
เบรกก่อนค้อน มึงต้องผ่านค้อนไปให้ได้ อยู่ที่มึงแล้วอะตอนเนี้ย
แล้วกูจะจับจังหวะยังไงเนี่ย
โอ้ยโดนบัก เฮ้ยพอก่อนไหมพอก่อนไหมเราผ่านด่านหนึ่งแล้วเราพอก่อนดีกว่า ผมไปด่านสองไม่ไหวแล้วนะครับคนดู ก็เออ คนดูอยากเล่นก็เล่นได้นะที่แมปขับรถสองคนนะคนดูโอเคตอนนี้พวกผมก็
มัน
ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตาม บ๊ายบายอืม